ผู้ชมครับตำรวจไปจับแม่แท้ๆและพ่อเลี้ยงของน้องเจ้าขาและน้องพีพีได้แล้วนะครับเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่า แม่บอกกับตำรวจว่าน้องเจ้าขาเอากระป๋องแป้งขูดตัวเองฮะ
อืม
น้องเจ้าขาเอากระป๋องแป้งขูดตัวเอง นี่คือภาพของน้องเพิ่งออกจาก ไอ ซี ยู กระป๋องแป้งขูดตัวเองจนเลือดคั่งในสมองเหรอฮะ
จนอาการหนักเข้าห้อง ไอ ซี ยู และถ้าหากหายอาจจะพิการ นี่คือมาจากที่น้องเอากระป๋องแป้งขูดตัวเองคุณแม่บอก
คุณแม่บอกกับตำรวจอย่างนั้นครับ โอ้โหสุดๆจริงๆ เรื่องราวของน้องเจ้าขาเนี่ยเมื่อวานนี้เรานำเสนอ น้องเจ้าขาเนี่ยอายุสามขวบนะครับคุณผู้ชมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวันที่หนึ่งสิงหาคมโดยคุณแม่
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นแม่หายไปเลย และเขาติดต่อพ่อและย่า มาเจออีกทีน้องเป็นสภาพอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่คือชักเกร็งเลือดคั่งในสมองชั้นนอกเลือดออกที่ตาข้างซ้ายตามตัวมีรอยแผลฟกช้ำขณะที่พอสืบไปสืบมาอ้าว น้องชายของน้องเจ้าขาคือน้องพีพีอายุสองขวบหนึ่งเดือนไปอยู่กับแม่ได้สามวันแล้วเสียชีวิต เสียชีวิตเพราะเลือดออกในช่องท้อง คุณผู้ชมครับ เออ ที่สุดวันนี้ จับได้แล้วนะฮะ ไปจับแม่แท้ๆแม่แท้ๆเนี่ยอายุยี่สิบแปดปีและพ่อเลี้ยงอายุยี่สิบแปดปี เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวแม่แท้ๆและพ่อเลี้ยงออกจากห้องสืบสวนโรงพักบางบัวทองไปยังห้องคุมขังของโรงพัก ทั้งคู่เนี่ยถูกคุมตัวได้เมื่อคืนนี้ที่บ้านพักย่านรามคำแหงตามหมายจับก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส นำทั้งคู่มาสอบปากคำคุณผู้ชมครับระหว่างที่นำตัวทั้งสองคนออกจากห้องสืบสวน คดีนี้เนี่ยคดีใหญ่นะฮะเด็กคนหนึ่งตายเด็กคนหนึ่งบาดเจ็บ นักข่าวก็มารุมมาตุ้มพยายามถามใครทำน้องใครทำน้อง
ทำไมน้องถึง มีเลือดออกในช่องท้อง นาน่าทำไมน้องถึงมีออกในช่องท้องลูก นาน่าอยากจะพูดอะไรไหม
มีอะไรจะพูดหน่อยไหมครับ
ลูกของเราแท้ๆทำไมเราถึงปล่อยให้ลูกตกอยู่ในสภาพนั้น เราได้ทำร้ายลูกเราไหม
ได้ทำร้ายไหมฮะ
ได้ทำอะไรลูก
เราอยากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างไหมครับเกี่ยวข้องไหมพี่
เราอยากบอกอะไรไหม พยักหน้าก็ได้ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหม แล้วน้องล้มลงเป็นอุบัติเหตุเหรอครับหรือว่าไง
ตอนที่น้องพีพีเสียเราอยู่ด้วยไหมครับ
ผู้หญิงผู้หญิงอยู่ไหน อยู่ไหน
ที่คุมหัวเดินเข้าไปก่อนนั่นคือพ่อเลี้ยงสายหน้าอย่างเดียวสายหน้าอย่างเดียว และนี่ก็คือแม่แท้ๆก็ปฏิเสธไม่ได้ทำไม่ได้ทำ ทีนี้ระหว่างที่ตำรวจ คุมตัวเข้าห้องคุมขังคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ย คุณพ่อของน้องและคุณย่าไปร้องเรียนกับทนายรณรงค์ คุณย่ามาเลยครับ มาแล้วตะโกนฮะ ตะโกนถามแม่ของเด็ก คือแม่เด็กเนี่ย โกหกย่ากับพ่อ แล้วก็โกหกทุกคนว่าเด็กเนี่ยสบายดีทั้งทั้งที่วันที่
ทำไมถึงปิดบัง วันที่สี่แกก็ยังบอกยังคุยกับนักแขกเลยว่าน้องเจ้าขาไอ้หัวหยองอ่ะ
โกหกนั้น เด็กเนี่ยอยู่ ไอ ซียู แล้ว แม่จึงตะโกนถามโกหกทำไมแกยังเป็นแม่คนอยู่ไหม
อันน้าไม่ต้องห่วงนะ อันน้องสบายดีเดี๋ยวนี้น้อง ทำไมถึงปิดบัง วันที่สี่แกก็ยังบอกยังคุยกับนักแขกเลยว่าน้องเจ้าขาไอ้หัวหยองอ่ะ อันน้าไม่ต้องห่วงนะ อันน้องสบายดีเดี๋ยวนี้น้องไปโรงเรียนแล้ว กลับมาก็มีพยาบาลดูแลทั้งทั้งที่วันที่หนึ่งอ่ะน้องผ่าตัดสมองอยู่ในห้องไอซียูอ่ะแกทำไมพูดอย่างนั้น แกแน่ใจว่าแกเป็นแม่คนเหรอ
ไม่ได้เห็นหน้าเขาไหม
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นขอให้เวรกรรมตามสนอง
คุณย่าเขารักหลานของเขามากครับเขารักน้องเจ้าขามากเพราะว่าคุณย่านี่แหละเป็นคนเลี้ยงน้องเจ้าขานะ
ค่ะ
ตอนที่อยู่กับคุณพ่อเนี่ยคุณย่าก็เป็นคนเลี้ยงมาตลอด คุณย่าบอกว่าตอนที่ไปเห็นน้องเจ้าขาเนี่ยคือคุณผู้ชมครับจริงๆน้องเจ้าขาเนี่ยเป็นเด็กตัวขาวมากนะ แต่น้องเขาดำทั้งตัวเลยเพราะอะไรเพราะเขาฟกช้ำทั้งตัวเลยคุณย่าบอก หลังจากที่คุณย่าตะโกนถามไม่มีเสียงตอบ ช่วงหนึ่งที่ตำรวจนำตัวแม่ออกจากห้องสอบสวนช่วงนั้นคุณโบ๊ทชยศอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
ยืนยันไหมครับว่าไม่ได้ทำ ยังยืนยันไหมครับว่าไม่ได้ทำนิดเดียวครับคุณมานะจะได้ชี้แจงข้อเท็จจริงว่าตกลงเราไม่ได้ทำใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง
ทำทำหรือไม่ใช่ไม่ครับพี่ทำหรือไม่ทำ
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้ทำนะ
แล้วแล้วน้องเสียชีวิตจากอะไรครับพีพีเนี่ย พีพีเสียชีวิตจากอะไร
อุ๊ยระวังครับ
น้องน้องเสียชีวิตจากอะไรครับ แล้วตัวของเจ้าขาบาดเจ็บจากอะไรครับพี่
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำคุณแม่พูดแบบนั้น
ไม่ได้ทำนะ
แล้วแล้วน้องเสียชีวิตจากอะไรครับพีพีเนี่ย พีพีเสียชีวิตจากอะไร
อุ๊ยระวังครับ
น้องน้องเสียชีวิตจากอะไรครับ แล้วตัวของเจ้าขาบาดเจ็บจากอะไรครับ
คุณผู้ชมครับ ล่าสุด พลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเปิดเผยนะครับว่า หลังจากสอบปากคำทั้งสองคนก็คือแม่แท้ๆและพ่อเลี้ยง ทั้งคู่ยังให้การปฏิเสธ แม่บอกว่า น้องเจ้าขาเอากระป๋องแป้งขูดตามร่างกายของตัวเองจนเกิดรอยฟกช้ำ เอากระป๋องแป้งขูดตามร่างกายของตัวเอง วันเกิดเหตุลูกนอนชักเกร็งมือกำอยู่ที่หน้าห้องก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาล ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดอะไรกับลูกรู้แค่ว่าลูกเอากระป๋องแป้งขูดตามเนื้อตามตัว นี่แม่บอกตำรวจนะฮะ แล้วน้องพีพีล่ะน้องพีพีเนี่ยเสียชีวิตจากภาวะเลือดออกในช่องท้อง คุณแม่บอกว่า เรื่องของน้องพีพี ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ากลับจากที่ทำงานก็พบว่าน้องพีพีเนี่ยท้องบวมแล้วก็พอกดท้องมันแข็งก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ไม่กี่ชั่วโมงถัดมาลูกก็ตาย ยังไม่รู้เลยว่าลูกเป็นอะไรตาย
อืม
นี่คือสิ่งที่แม่ บอกกับตำรวจ โอ้โห ทีนี้ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีครับพันตำรวจเอกภูมิทัศน์โคสิตวณิชพงศ์บอกว่า มันจะต้องรอผลพิสูจน์บาดแผลของน้องเจ้าขาก่อน แต่ในเบื้องต้นเนี่ยคือคุณผู้ชมถ้าจำได้เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอทนายรณรงค์บอกว่าจะมีอีกคนหนึ่งเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในห้อง ซึ่งเป็นชายที่ป่วยติดเตียง
ค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยยืนยันจากนักข่าวของเรานะฮะจากการสอบถามทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ สอบถามจากพยานแวดล้อมต่างๆก็พบว่า คนที่อยู่ในห้องคือคุณตา
อืม
และคุณตาเนี่ยไม่ได้ป่วยติดเตียง แต่คนในพื้นที่บอกมันแกลักษณะแบบสะเงาะสะแงะอะแบบ
ก็คือไม่ค่อยจะมีแรงเดินได้นะคะ เดินเองได้ แต่ว่าไม่ค่อยจะมีกำลังวังชาเท่าไหร่
ใช่ครับ และช่วงที่น้องพีพียังมีชีวิตเนี่ยคุณตาท่านเนี้ยอยู่ด้วย
อืม
แต่พอน้องพีพีเสียไปแล้วเนี่ย คุณตาไม่รู้ไปไหน
ค่ะ
ซึ่งตำรวจก็บอกว่าตอนที่น้องเจ้าขาอยู่ คุณตาไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนที่น้องเจ้าขาอยู่เหลือสองคน ก็คือแม่แท้ๆและพ่อเลี้ยงนี่แหละ
ในเบื้องต้นนะครับเป็นข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับส่วนข้อหาอื่นๆเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแล้วก็คือว่าต้องรอผลการตรวจสอบนะครับทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนเสียก่อนผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธอยู่แต่ว่า <coughs> ในการรวบรวมพยานหลักฐานของเราเนี่ยมีน้ำหนักน่าเชื่อว่านะครับน่าเชื่อว่าการพิจารณาของศาลเนี่ยทำให้ศาลท่านพิจารณาออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองมาครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องนี้ทนายรณรงค์รับมาจากคุณพ่อและคุณย่า เมื่อเช้าทนายพาคุณพ่อ ไปทุบนาฬิกาเชิงสัญลักษณ์เลยฮะเป็นการแสดงออก หน้าโรงพักบางบัวทอง แปลว่าคดีนี้แจ้งความมาเป็นเดือนทำไมไม่คืบ ผู้กำกับโรงพักบางบัวทองพันตำรวจเอกพฤกษ์จำรูญศาสตร์ชี้แจงฮะ
แล้วถามว่ามีใครเห็นเหตุการณ์ไหมตอนนี้ ยังบอกว่ายังไม่มีแต่พยานของเราครบถ้วนที่จะดำเนินคดีได้เพราะเป็นเหตุการณ์ในครอบครัวจนกระทั่งเมื่อต้นสัปดาห์ได้ผลการชันสูตรของแพทย์ชัดเจนแล้วซึ่งแพทย์ระบุว่าบาดแผลเหล่านี้เกิดจากการถูกกระทำ นะครับ
อันนี้คือระบุได้ไหมว่าถูกกระทำด้วยอะไร
ไม่ไม่แพทย์แพทย์ไม่ได้ให้อย่างนั้นแต่นี้ทีนี้ผมขออนุญาตตัดตอนไปที่ศาลอนุญาตแค่สองคนนะครับส่วนบุคคลอื่นขอขออนุญาตไม่พาดพิงนะครับ
คดีนี้ไม่ได้เป็นการทำคดีล่าช้าครับแต่ว่าผลการชันสูตรเนี่ยมันเพิ่งออกมาเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา อันนี้เป็นคำชี้แจงนะฮะ เออ อ่ะทีนี้ ต้องไปดูเรื่องของน้องพีพีอีกคนหนึ่ง วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าคุณพ่อ
มาลงโทษให้ได้
และคุณย่า
ไม่มีใครไม่ไม่ว่าใครแต่ย่าไม่รู้ว่าใครทำหนูนะ
ไปพร้อมกับทนายเพื่อ ไปที่หลุมฝังศพของน้องพีพีนะครับ
แต่ย่าจะไม่ยอม
ที่มัสยิดอิกอามาตุนอิสลาม ที่บางบัวทองนนทบุรีครับ
หนูต้องช่วยพี่เจ้าขาเขาด้วยนะลูก
เนื่องจาก ต้องการไปติดต่อขอขุดศพเด็กขึ้นมาชันสูตรอีกครั้ง
ให้พี่เจ้าขาเขาอยู่กับป้าอยู่กับพ่ออยู่กับปู่กับหนู
เมื่อไปถึงครับ
มาลงโทษให้ได้ ไม่ กับหนูมาลงโทษให้ได้ ไม่มีใครไม่ไม่ว่าใครแต่ย่าไม่รู้ว่าใครทำหนูนะ แต่ย่าจะไม่ยอม หนูต้องช่วยพี่เจ้าขาก็ด้วยนะลูก ให้พี่เจ้าขาก็อยู่กับป้าอยู่กับพ่ออยู่กับปู่ ย่าเสียหนูไปแล้ว อย่าให้ย่าต้องเสียพี่เจ้าขาอีกคนนะลูก พี่ต้องช่วยพี่เขานะ
คือเนื่องจากหมอบอกคุณย่าว่า
ไม่มีใครไม่ไม่ว่าใครแต่ย่าไม่รู้ว่าใครทำหนูนะ
น้องเจ้าขาเนี่ยถ้าหายก็อาจจะพิการติดเตียง
แต่ย่าจะไม่ยอม
คุณย่าก็เลยมาบอกน้องพีพีว่าพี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 ช่วยด้วยนะช่วยเจ้าขาให้อยู่กับย่าต่อไปนะ
ต้องช่วยพี่เจ้าขาก็ด้วยนะลูก
และจะหาให้ได้ว่าใครทำพีพี
ให้พี่เจ้าขาก็อยู่กับป้าอยู่กับพ่ออยู่กับปู่
ทีนี้ วันที่มีการ
ย่าเสียหนูไปแล้ว
ฝังศพ นักข่าวก็ไปเจอคนที่อาบน้ำศพนะครับคุณสวัสดิ์ภูริสวัสดิ์อายุห้าสิบหกปีบอกว่า
อย่าให้ย่าต้องเสียพี่เจ้าขาอีกคนนะลูก
ตอนนั้นพอได้รับแจ้งมาก็รีบประกอบพิธีกัน คือไม่ได้รู้สึกว่าเด็กผิดปกติอะไรและคนที่พามาฝังคือแม่
ค่ะ
แม่แท้ๆนะฮะพามาฝังแล้วแม่ก็อยู่ในอาการโศกเศร้า ทีนี้ที่ศพเนี่ยเนื่องจากวันที่พามาฝังอ่ะ มีการผ่าแล้วทำให้ไม่รู้เลยว่าร่องรอยอะไรมันยังไง
พอเด็กได้มาถึงไม่ได้มีรถไม่ได้มีรถพยาบาลมาไม่ได้มีรถของทางโรงพยาบาลคือก็เอาใส่รถเก๋งมา
แปลกไหมอย่างนี้ถือว่าแปลกไหมหรือปกติ
คือไอ้ไอ้ส่วนตัวผมผมมีหน้าที่ตรงนี้ แล้วผมเข้ามาถึงปุ๊บเราก็ได้อุ้มเด็กคือเขาชันสูตรเขาผ่าผ่าหน้าผ่าหลังแล้วก็ผ่าหลังศีรษะผมจำได้แม่นเพราะเด็กคนนี้หล่อ ผมยังกลับไปคุยภรรยา ว่าน่าสงสาร
ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับฝากความหวังไว้ จะทำยังไงกับคดีนี้จะยอมรับสารภาพหรือไม่หรือใครทำน้องทั้งสองคนเดี๋ยวตามกันต่อครับ